สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้มี สิบ คู่มาฝากกัน จะมีอะไรกันบ้างไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับ คู่แรกครับในรายการลีกวันอังกฤษบาร์นสลีย์เจอกับเคมบริดจ์ยูไนเต็ดในเวลา สี่ทุ่มครับ ฟอร์มแย่พอกันทั้งคู่เลยนะฮะสำหรับทั้ง สอง ทีมนี้ แต่ถ้าจะให้เลือกผมขอเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่า อย่างน้อยได้เปรียบกว่า แล้วก็คุณภาพทีมดีกว่า เชื่อว่าพวกเขาจะกลับมาคืนฟอร์มได้ในการเล่นในบ้านในวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปบาร์นสลีย์ครับ คู่ที่สองครับเร็กซ์แฮมเจอกับสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ในเวลาสี่ทุ่ม ฟอร์มดีพอกันทั้งคู่เลยนะครับสูสีกันเหลือเกินครับ แล้วก็อันดับก็ใกล้เคียงกันด้วยครับ แต่ถ้าฝั่งของเร็กซ์แฮมครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านช่วงหลังนั้นยังดูเอาแน่นอนลำบากครับ ห้านัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะไปเพียงแค่ สอง เกม เสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมครับสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ช่วงหลังก็ทำผลงานได้ดีนะฮะสี่นัดที่ผ่านมาไม่แพ้ใครด้วยครับ แถมเกมเยือนเนี่ยเจ็ดนัดที่ผ่านมาพวกเขาหลุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนอกนั้นไม่แพ้ใครนะครับ โดยสรุปแล้วผมมองว่าสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นั้นดูดีเกินกว่าที่จะกลับบ้านไปมือเปล่าในวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ครับ คู่ที่ สาม ครับในรายการ อี เอฟ แอล League ทู Bradford City เจอกับ Colchester United ในเวลาสี่ทุ่มครับ ฟอร์มดีพอกันทั้งคู่เลยนะครับ โดยเฉพาะทางฝั่งทีมเยือน Colchester United ที่ชนะมาต่อเนื่อง ห้า นัดติดแล้วครับ วันนี้มาเยือน Bradford City ที่เล่นในบ้านได้ดีครับ แต่ว่าช่วงหลัง สอง นัดที่ผ่านมานั้นหลุดฟอร์มไปแพ้มาต่อเนื่อง สอง นัดติดแบบทำประตูไม่ได้ นั่นทำให้ผมมองว่า Colchester United นั้นน่าเชียร์กว่าครับ ประกอบกับ สอง นัดล่าสุดที่เจอกันนั้นก็เสมอกันไปทั้ง สอง เกมด้วยครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปโคเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คู่ที่ สี่ ครับในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปมอนเตเนโกรเจอกับยิบรอลตาในเวลาเที่ยงคืนมอนเตเนโกรชนะแน่ๆครับกับการเล่นในบ้านเลกแรกวันนี้นะฮะแต่ผมมองว่าไม่น่าข้ามโจทย์ที่ได้มาสูงไปหน่อยครับเพราะว่าช่วงหลังเองยิบรอลตานั้นก็ไม่แพ้ใครมาตลอด เจ็ด นัดที่ผ่านมาด้วย ไม่น่าจะง่ายสำหรับมอนเตเนโกรครับที่จะผ่านโจทย์นี้ไปได้ผมมองแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปยิบรอลตาครับคู่ที่ ห้า ครับมอลโดวาเจอกับนอร์เวย์ในเวลาเที่ยงคืน ผมมองว่านอร์เวย์นั้นดูน่าเชียร์กว่าเยอะครับ ด้วยคุณภาพทีม คุณภาพนักเตะที่เหนือกว่า อันดับก็เหนือกว่าด้วย สอง นัดล่าสุด พวกเขาก็ชนะมาทั้ง สอง เกมถล่มสโลวีเนียไป สี่หนึ่ง แล้วก็ล่าสุดถล่มคาซัคสถานไป ห้า ประตูต่อศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปนอร์เวย์ครับ คู่ที่ หก ครับเวลส์เจอกับคาซัคสถานในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีเวลส์ได้เปรียบกว่าเยอะครับฟอร์มดีกว่าด้วยนะฮะสำหรับผลงานที่ผ่านมาสวนทางกับคาซัคสถานครับที่ผลงานย่ำแย่สุดๆ โอกาสที่พวกเขาจะแพ้ยับกลับไปค่อนข้างสูงเลยแหละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปที่เวลส์ครับคู่ที่ เจ็ด ครับอิสราเอลเจอกับเอสโตเนียในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับเทียบกันแล้วอิสราเอลนั้นดูน่าเชียร์กว่าเยอะครับเอสโตเนียไม่ชนะใครมาในเกมเยือน สาม นัดติดแบบทำประตูไม่ได้ด้วย โอกาสที่จะแพ้ยับกลับไปค่อนข้างสูงครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปอิสราเอลครับ คู่ที่ แปด ครับ เช็คเจอกับโมกอเฟโรในเวลาตีสองสี่สิบห้านาที เชื่อว่าเกมในวันนี้เช็คน่าจะคว้าชัยในบ้านไป ได้ไม่น่ายากครับหมู่เกาะแฟโรนั้นฟอร์มย่ำแย่เป็นทุนเดิมแล้วก็คุณภาพทีมนั้นต่างกันค่อนข้างเยอะครับเช็คเล่นในบ้านสามนัดหลังยิงรวมไปทั้งหมดเจ็ดประตูครับเจอจอร์เจียแอลเบเนียยูเครนเก็บมาได้หมดเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปที่เช็คครับมาถึงคู่ที่เก้าครับซึ่งเป็นคู่เด็ดประจำวันนี้ในรายการเซกุด้าดิวิชั่นครับมิรันเดสเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของราซิ่งซันตันเดในเวลาเที่ยงคืนครึ่งและคู่นี้ก็เช่นเคยครับผมมีเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมยี่สิบตัวมาแจกกันนะฮะในกิจกรรมทายสกอร์ครับว่ามิรันเดสเจอกับราซิ่งซันตันเดคู่นี้จะไปจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับวิธีการร่วมสนุกไม่ยากเลยครับเพียงแค่พิมพ์คำตอบลงไปในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้แล้วก็อย่าลืมแคปรูปคำตอบส่งไปในกลุ่มอีกทีเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนที่บอลคู่นี้จะเริ่มเตะหรือว่าก่อนเที่ยงคืนครึ่งนะครับโดยทางเข้ากลุ่มเพื่อส่งการบ้านข้อนี้ผมปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วส่วนทิศทางและก็โจทย์ที่จะไปในคู่นี้เดี๋ยวผมส่งให้ก่อนสองทุ่มในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันในกลุ่มครับคู่ที่สิบครับในรายการเซกุด้าดิวิชั่นคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับกรานาดา ซี เอฟ เจอกับเรอัลโอเบโดในเวลาตีสามเรอัลโอเบโดหลุดฟอร์มไปเหมือนกันนะครับสามนัดล่าสุดไม่ชนะใครวันนี้ต้องมาเยือนกรานาดา ซี เอฟ ที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งครับสิบนัดที่ผ่านมาพวกเขาไม่แพ้ใครเลยสองนัดล่าสุดนั้นยิงรวมไปถึงห้าประตูด้วยกันผมว่ากรานาดา ซี เอฟ เจ้าบ้านวันนี้น่าเชียร์กว่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปกรานาดา ซี เอฟ ครับและนี่คือทั้งหมดสิบคู่ประจำวันนี้ครับวันเสาร์ที่ยี่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ